เมื่อนางเอกแอฟทักษอร ภักสุขเจริญมาพูดคุยในรายการคุยแซบโชว์พร้อมเล่าช็อตที่น้องปีใหม่ พูดความในใจออกมาจนมีน้ำตาคลอหัวอกคน เป็นแม่ก็ภูมิใจในตัวของลูกสาวคนนี้ไม่น้อย ตอนนี้น้องปีใหม่ อายุ 10 ขวบแล้วทั้งรบทั้งรัก ถามว่าแอฟดุไหมมันก็แล้วแต่สถานการณ์ ซึ่งก็ทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องซ้อมดนตรีทำการบ้านเขาจะเป็นโรคแบบว่ากว่าจะไปทำต้องพูดหลายครั้งลีลาเยอะหน่อย ซึ่งไม้ตายที่บอกให้เขาอยู่ดะก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆมุกเดิมๆมันไม่ค่อยได้ผลแล้ว ไม้ตายสุดก็คือถ้าเราหยุดบ่นเราเงียบเขาก็จะเริ่มจ๋อยเข้ามาหาเองเขามาขอโทษ ยิ้ม เมื่อตอนเด็กๆอาจจะให้เข้ามุมแต่พอโตแล้ว ถ้าเขาไม่ทำตามเราก็สั่งงดห้ามเขาใช้หน้าจอ เห็นว่ามีประสบการณ์คือ1วันเลี้ยงลูกเหมือนจะเป็นไพโบล่าเหตุการณ์มันคือ1วันพันกว่าเรื่องพันอารมณ์คือเด็กเขาอยู่กับปัจจุบันอารมณ์ไหนก็คืออารมณ์นั้นเขาแสดงออกมาเลย แต่พอเขาหายเขาก็หายเลย แต่เรากว่าจะเคลียร์เรื่องนี้เสร็จมันต้องใช้เวลา ซึ่งทำให้เราเรียนรู้ว่าการอยู่กับเด็ก เราต้องอยู่กับปัจจุบันอย่าไปลงลึกมากเดี๋ยวเขาก็หายเอง